ศึกมวยล้มแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทระหว่างนาโอยะ อิโนอุเอะกับโนนิโต้ โดแนร์ จูเนียร์ที่จะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ที่ไซตามะซูเปอร์อารีนาปู่บ๊อบมั่นใจถ่ายทอดสดนาโอยะโดแนตีห้าที่อเมริกาก็มีคนดู โดยศึกนี้ทาง Prime Video present Rise Boxing ครั้งที่สองคู่เอกของรายการจะเป็นการชกล้มแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทระหว่างนาโอยะ อิโนอุเอะเจ้าของฉายามอนสเตอร์แชมป์โลก ไอ บี เอฟ The Ring และ Super World Champion ดับเบิลยู บี เอ ชาวญี่ปุ่น จะพบกับโดริโต โดแนจูเนียร์ แชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ชาวฟิลิปปินส์ที่จะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ที่ไซตามะซูเปอร์อารีนา สำหรับการถ่ายทอดสดมวยรายการนี้นั้นในประเทศญี่ปุ่นจะทำการสตรีมสดผ่านช่องทางการรับชมของ Amazon Prime Video และ Abema พี พี วี Rise ของ Abema ที วี สำหรับสมาชิกเท่านั้น อย่างไรก็ดีรายการนี้นั้นก็จะมีการถ่ายทอดสดไปยังประเทศอื่นๆทั่วโลก ทางสถานี อี เอส พี เอ็น Plus อีกด้วย โดยรายงานล่าสุดระบุว่าการถ่ายทอดสดมวยรายการนี้จะเริ่มในเวลาตีห้าของอเมริกา หรือตรงกับเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ซึ่งทางด้านโปรโมเตอร์บ๊อบอารัม ซี อี โอ ของ Top Rank Promotion ต้นสังกัดร่วมของซุปเปอร์สตาร์ชาวญี่ปุ่น ก็ได้ออกมาระบุว่า เขาเชื่อว่าการถ่ายทอดสดในเวลาเช้ามืดในอเมริกาของมวยรายการใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรแฟนๆมวยในอเมริกา ก็ยังจะเต็มใจตื่นเช้ามืดมาชมอย่างแน่นอน ซึ่งไม่ต่างอะไรกับการถ่ายทอดสดรายการมวยมูรตะ สามจี ที่ผ่านมานั่นเอง